Earth Sakura Film.
ตอนปีศาจแม่ชีชั่วร้าย อี พี ที่สาม
Like, subscribe, notifications.
อะไรกัน โรเบิร์ตเวลเดอร์ไม่ได้เข้าคุกอย่างนั้นเหรอ แหม มันช่างไม่ยุติธรรมซะจริงๆเลย ลูกสาวฉันต้องมาตายเพราะฝีมือของมัน หรือว่าลูกชายมันต้องตายด้วย มันถึงจะได้สำนึก มันเกือบจะฆ่าลูกมันเลยนะน่ะ แต่ลูกมันไม่ตาย คนที่ตายดันเป็นลูกฉันซะงั้น อาลิซา อาลิซาลูก ทำไมมันต้องเป็นหนูด้วยล่ะที่ตาย คนที่ทำผิด มันสมควรได้รับความผิด แต่มันไม่ได้เข้าคุกอะลูก แม่สงสารหนูมากเลยอะ แต่ในพระคัมภีร์บอกว่า ซาตาน ท่านยอมรับได้ทั้งหมด งั้นฉันไปสัญญากับท่านจะดีไหมนะท่านซาตาน เฮ้ย อยู่ๆ ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย ฉันรักพระเจ้าไม่ใช่เหรอ โอ้ย ฉันเป็นบ้าอะไรของฉันวะเนี่ย แม่ไปแล้วนะลูกอาลิซ่า สงสัยแม่จะเครียดเกินไปอะ
ภารกิจทุกอย่างของฉัน คือการฆ่ามันให้ตายซะ อ่า สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์โดโรธี
เอ๋ซิสเตอร์แมนเดลีน คุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ ปกติฉันเป็นคนดูแลโบสถ์นะ นี่มันก็ไม่ใช่เวรคุณสักหน่อย
ไม่ใช่เวรฉันหรือไงล่ะ
ไม่ใช่เวรฉันหรือไงล่ะ
แกต้องตายซะ
แกต้องตายซะ
โอ๊ย
แก
แก
โอ๊ย
มันขี้
มันขี้
ซิสเตอร์
โกง
โกง
ช่วยด้วยค่ะ ซิสเตอร์แมนเดลีนบ้าไปแล้ว
นี่ซิสเตอร์โดโรธีนั่นคุณจะไปไหนน่ะ เรายังเหลือเวลาสนุกกันอีกตั้งเยอะเลยนะ ต่อให้คุณจะพยายามหนี ฉันก็จะตามล่าคุณจนเจอนะ
โอ๊ยอีผีบ้า แกไม่ใช่ซิสเตอร์แมนเดลีนที่มีนิสัยอบอ้อมอารีแล้ว แกนั่นมันนางปีศาจชัดๆเลย ปกติไม่มีใครบินได้
ใช่ไง ฉันมันคือนางปีศาจนางปีศาจไงล่ะ ไม่ใช่ซิสเตอร์แมเดลีนที่แกรู้จักหรอก
ซิสเตอร์แมนเดลีนฉันชนะแกแล้วฉันจะไปแจ้งความ ฉันจะไปแจ้งความ โอ๊ย แกหยุดเตะฉันได้แล้ว โอ๊ย เออ ช่วยด้วยค่ะ
ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกซิสเตอร์โดโรธี <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะได้บูชายัญซาตาน ด้วยร่างของซิสเตอร์โดโรธีอย่างไงล่ะ <laughs>
หลังจากนั้น
Yell your own name.
ซิสเตอร์แมนเดลีน
Yell your own name loud and tell me I'm nothing.
ก็ได้โยนร่าง ของซิสเตอร์โดโรธีลงไปในกองไฟ
Don't even say my name.
บูชายัญ และสวดมนต์ด้วยภาษาประหลาด
Just tell me I'm nothing. Say your own name over and over so I know.
เธอ สวดวนไปวนมาอยู่สองรอบ จนศพของซิสเตอร์โดโร
Gag me so you can't hear me scream, you can't hear my cries.
ธีนั้น ไหม้เกรียมลงในที่สุด
You can't hear them anyway, so what's the point? Say your own name over and over so I know. Gag me so you can't hear me scream, you can't hear my cries. You can't hear them anyway, so what's the point?
เอ๊ะ ฉันต้องซ่อมแซมโรงเรียนหลายจุดเลยอะ ต้องซ่อมตรงไหนบ้างนะ ดูจากสภาพข้างนอกแล้ว มันก็โอเคดีนะ แต่ฉันว่ากับดักมันยังไม่มากพอนะสิ ฉันเนี่ย ฉันต้องสร้างกับดักเพิ่มแล้วสินะ และก็ต้องหาเด็กมาบูชายัญให้ซาตานเพิ่ม ฉันขอเปลี่ยนลัทธิจากที่เคยเคารพพระเจ้ามาก่อน ขอเปลี่ยนไปเป็นซาตานละกัน อันดับแรกก็ต้องเปลี่ยนห้องนี้ก่อนเลย ห้องข้างบน ต้องเจาะรูหน่อยแล้ว ฉันเคยจำได้ว่ามันมีเสาไม้กางเขนปักลงไปถึงห้องฉัน อืม ถ้าฉันเจาะรู ฉันก็สามารถโยนเด็กจากข้างบนนี้ลงไปได้สินะ ส่วนเรื่องพวกครูอาจารย์ ฉันค่อยจัดการเอาทีหลัง อืม เสร็จสักที แต่ว่ารูมันใหญ่ไป ฉันว่าฉันปิดรูไว้ก่อนดีกว่า และทำเป็นกับดัก <laughs> ใครมาเหยียบนี่คือตกลงไปในไฟ ไม่ต้องเสียแรงทำร้ายเลย เพราะว่ามันทำตัวมันเอง ต่อไปฉันต้องมาสร้างข่าวเท็จ ให้กับนักเรียนคนที่ฉันค่อนข้างเกลียด ยังไม่เอาสิ คนที่เกลียดอะเอาไว้ท้ายสุดเลยดีกว่า ฉันจะเอานักเรียนคนที่ดูซื่อๆเป็น introvert ก็แล้วกันนะ ยิ่งเป็นเด็กกำพร้ายิ่งดี บนโบสถ์เนี่ย ฉันคิดว่ามันมีโน้ตบุ๊กอยู่หนึ่งเครื่องนะ ฉันจะเอามันไปพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษร หรือจดหมายเท็จก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะยังไง นักเรียนคนไหนที่เข้ามาโรงเรียนนี้ก็ต้องตายอยู่ดี เอ๊ะ นั่นมัน ยู เอฟ โอ นี่ หรือว่านั่นจะเป็นอาริซ่าหรือเปล่า
อี พี ที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน ที่ช่องรองวันนี้มีเล่นเกมผีแม่ชีนะ สำหรับคลิปวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย